โยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติมลบักอยู่สินะงั้นหลวงเจ้ขอแนะนํา Dive Buc เว็บเติมลบักสุดคุม้มเลทสูงถึง4.5จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ID p a ียพก็ได้เรามีบริการหมดมีแบบสุ่มของรางวัลด้วยรออะไรอยู่ละ่ะรีบไปเติมเลยที่ Dive Buc ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีมิรักแฟนเพลงแลวก็สวัสดีเหล่าคนที่ชอบกินโตเกียวทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่ผมซิ้นก็ผมจะช่องโอควาชาแนาลนะครับเราอยู่กันใน r ลบ boxx i คู n X นะครับหรือหลายคนจะเรียกกันว่าแมปโลกูนคนไทยนั่นเองนะฮะมากลับกันมาอีกแล้วครับหลังจากที่ผมได้ทำหนึ่งคลิปวิดีโอไปเนาะสำหรับแบบนี้ถือได้ว่าผลตอบรับดีมากๆแล้วก็เกมค่อนข้างจะมีคนเล่นเยอะมากนะครับในตอนนี้นะถือว่า อยู่ในหน้าป๊อปปูล่าที่สูงมากๆนะครับเคยเห็นไปอันดับหนึ่งด้วยก็ยินดีกับเจ้าของแมปกันด้วยลวกันเนาะก็นะครับมีน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะมากๆว่าพี่ช่วยทาไอ้กุนเอ็กหน่อยเออมันอัปเดตกันมารัวๆแล้วนะครับแต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับขอบคุณแฟนอาร์ตกันด้วยลวกันสำหรับใครที่อยากจะส่งแฟนอาร์ตสามารถส่งได้ที่ Discord มาคุมาหรือว่าแฟนเพจมาคุมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปดูนี้ฮะผมมีคอนเทนต์หนึ่งมานําเสนอก็คือการรีวิวอาวุธทั้งหมดของฝั่ง CGG นะ อันันั้นอันันเป็นพี่เต่าฟรีไฟนะครับไม่เกี่ยวนะก <c oughs> ็นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้หมดเลยและกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีอาวุธใหม่อัปเดตมาเยอะเนาะแต่แน่นอนว่าให้มารีวิวนะไอดีผมมันมันไม่ได้ฮะมันกากเกินดูดูเลเวลกูดิทุกคนเลเวลยี่สิบห้าดิจะใช้กินคุยก็เถอะตอนนี้กินคุยมันไม่ได้เทพที่สุดแล้วนะฮะตอนนั้นมันอาจจะเทพที่สุดแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่าอาวุธกูแม่งสี่สิบอะนะครับจะไปทาหาเหวจะไปรีวิวอะไรได้แน่นอนฮะทุกคน ผมได้ไปแฮกไ d ดีคนทุนหนึ่งมาครับทุกคนทุกคนก็อย่าเอาไปบอกใครและกันนะว่าผมไปแฮกมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอดีใครไปไปครับมาตอนนี้ผมได้แฮกไอดีคนคนหนึ่งมาแล้วครับคุณคุ้นไหมทุกคนคุ้นๆมเป็นโอนเนอร์ด้วยผมได้ไปแฮกไอดีเจ้าของแมปมาฮะทุกคนแม่กูนี่เก่งจังเลยนะเดี๋ยวนี้กูไม่เป็นเทพทูแล้วกูเป็นแฮกเกอร์นะครับทุกคนก็อย่าเอาไปบอกเจ้าของช่องเขานะฮะส่วนใครที่อยากได้ไอดีนี้ก็ สามารถทักผมมาได้นะครับผมขายนะครับนะราคาก็เอาเป็นโลบักแลวกันประมาณสัก50ล้านโลบักนะครับใครอยากจะซื้อก็ทักมาได้ตอนนี้เลยนะฮะอย่าเอาไปบอกใครนะทุกคนนะเอออย่าเอาไปบอกใครโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะฮะของทั้งหมดลายละกันนะครับตอนนี้โอ้โหนะฮะร,รีวิวกระตันนะฮะ ทุกอย่างดูดิโอพอยโออย่างเยอะอะดีเฟนต์นะฮะใครจะมาทำอะไรกูได้นะครับบอกตรงโอเคทุกคนครับมาเริ่มที่อาวุธชิ้นแรกกันก่อนเลยกับซีคาตนานะครับก็สนุราคาอยู่ที่นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเยนนะฮะหรือว่าโลบักก็จะอยู่ที่เก้าสิบโลบักนั่นเองอาวุธชิ้นนี้ฮะเป็นอาวุธเริ่มต้นนะครับจะรีวิวแบบเร็วๆเ,เ,เลยและกันสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับนะั้นโอเคครับนี่คือดาบซีคาตนานั่นเองนะฮะดาบเริ่มต้นนะครับก็เป็นดาบที่ฟัันนนนกก็็ไไม่่่่คคอยะะแรรรงเเทาาหปดบบ โอเคตอนนี้มีคนเดินตามกูเป็นแถบเลยฮะมันจะเอากูแล้วเอาอะฮะนะฮะมาดูสกิลกันดีกว่านะครับก็จะมีอีอีเป็นการแบบเหมือนตบอะนะครับเหมือนตบคุตสู้แบบหวดห้านะครับเหมือนตบหน้าแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับต่อไปฮะสกิลอาครับผมชิลแวปนะเป็นการพุ่งไปปาดหนองนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นสกิลที่มันค่นจะไร้ประโยชนม์มากๆต่อไปสกิลเอฟครับ ถือไว่าเป็นสกิลอันต <backs> ิก็คือเป็นการม้วนตัวนะครับในการฟันคู่ต่อสู้นั่นเองนะฮะแบบนี้สกิลก็มีแค่นี้แหละนะครับนะสำหรับดาบเริ่มต้นอาวุธต่อไปมีชื่อว่าโดจิมะนั่นเองครับผมสนวนราคาอยู่ที่2ล้านเยนนะฮะโลบักก็จะอยู่ที่150โลบักนะครับสำหรับอาวุธแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ฮะก็เป็นโดจิมะ1นทับสนะครับเป็นสายโคคาคุนะฮะเกาะเป็นปากกายนั่นเองนะฮะจะโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันนะครับเป็นสายป้องกันที่สูงที่สุดนะครับแต่ว่ามันเสือกแพ้ทางสายลินคาคุนนั่เอออองงผู้ถืืคคครรก็โทาุ อัลมอนหรือโคทารุอัลมอนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในมังงะนะครับตอนที่24เดี๋ยวมาดูกันฮะว่ามันจะโหดขนาดไหนเพราะว่ามันมีแค่สเตจเดียวเนาะสำหรับอันนี้นะครับจริงๆมันจะมีอีกสเตจหนึ่งที่เท่กว่าน,นี้นะระดับแฮมเบอร์เกอร์นี่ก่อนแล้วกันมาดูอ e ีกัน,นะฮะสกิลอีฟุบโอ้ยสกิลอีเป็นการพุ่งไปตบนะฮะไปจับพ่างข้าไปนะฮะตบด้วยแฮมเบอร์เกอร์หัวแตกนะครับนะฮะสกิลอีมันเป็นการพุ่งนะสกิลอาร์จะเป็นหขวดปกติเลยนะครับ แบบอยู่ใกล้ๆอ่ะใครอยู่ใกล้ๆก็แบบตบแม้งคว่ำเลยนะต่อไปสกิลเอฟครับผมสกิลเอฟเป็นการแบบโอ้นะนะยกแฮม,มเบอร์เกอร์ปาดน้องนะฮะสุดเอเพกนี่มันเอฟเพคจริงว้าวสุดติงและกระดิ่งแมวจริงเลยว่ะ โอเคนี่คืออาวุธโดจิมาหนึ่งทับสองนะครับซึ่งอนาคตจะมีตัวอัปเกรดมาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับต่อไปฮะอาวุธ13 SJ สันนั่นเองนะฮะสนุราคาอยู่ที่5ล้าน5แสนเยนครับผมโลบัคก็จะอยู่ที่225โลบัคนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเรารวยระดับพระเจ้านะครับเราก็จะซื้อมาผมตั้งชื่อมันว่าเคียวมรณะนะครับนะเป็นสายลินคาคูฮะเกตเป็นปะไกยมันจะเด่นในเรื่องของการฟุ้นฟูไวมากนะครับพลังโจมตีสูงที่หายแต่ข้อเสียคื ถึงจะฟื้นฟูเร็วโจมตีเร็วแต่ก็จะกินพลังงานโคตรโคตรนะฮะทำให้มันเป็นสายที่อ่อนแอมากๆนะครับแล้วก็แพ้สายบิคาคุนั่นเองเอาวุธชนิดทำมาจากกูลที่ชื่อว่ายาคุโมโอมรินะฮะประมาณนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะในมังงะตอนที่82ในอนิเมะตอนที่15นะครับทุกคนนะเฮ้ยเท่มากเลยนะโอเคฮะมาดูสกิล E กันอีกรอบหนึ่งสกิล E ก็เป็นนี่ฮะเป็นการเวี่ยงสกิล R ครับผมสกิล R ก็เป็นการเอา,เอาเ,อาเอาเคลียร์จามหัวนะทุกคนนะเอาเคลียร์จามหัวสกิล F ก็เอาเป็นการหมุนครับผมอุ้เท่ะ นี่มันเท่จังเลยเคียวเนี่ยนะฮะติดรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งน,นี่มาลองกับไอ้พวกนี้ดีกว่านะฮะอยู่แบบอยู่อย่างสงบสุขก,ก็ดีเหมือนกันนะครับไม่มีใครตามมานี่อะไรโอ้โเอ,เ,อเคียวจมหัวแม่งอย่างเท่นะฮะโอ้ยปั๊มป๊าปวัวจะเย็นโอ้ยเกือบตกแมพไอชิบหายสกิลอีพุ่งเข้าไปมีคนมามีคนมาว่าไงหนอะขวดแป้งเลย หวดแป้งเลยผม,มะะผมไม่ได้ทำนะครับทุกคนผมไม่ได้ทำนะครับแซบอีซี่ทำนะผมไม่เกี่ยวนะฮะทุกคนโอเคฮะผ่านไปสลับอาวุธเจสันมาเตฟเกอถือได้ว่าโหดมากเพราะว่ามีสกิลกันม้วนตัวนเอง แล้วก็มีคนพยายามจะมาฆ่ากูอะทุกคนนะอาวุธชิ้นต่อไปมีชื่อว่ากินคุยนั่นเองนะครับเป็นอาวุธชิ้นแรกที่ผมซื้อในเกมนี้ด้วยด้วยโลบักเลยนะครับอ่าผมตั้งชื่อมันว่าคาต์นะเลือดเดือดแล้วกันนะสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับนะเป็นสายบีคาคุกับผมหางเปล่งประกายโกงที่สุดโดดเด่นในทุกๆด้านฮะเอาทุกสายมารวมกันเลยก็ว่าได้นะสำหรับอ่าบีคาคูเนี่ยแต่พลังเนี่ยจะขึ้นๆกลางๆนะฮะจะเป็นสายบาลานนะครับแต่ก็จะแพ้สายยูคาคุนั่นเองผู้ถืคอคอเนี่ยยยยยยยกกกก็คคืืืออออูููิิินนนนนะนะะุรรรรรับ่มม่่่่่าาาถหหเเปลผผมมมมไไไ้นะ้จดวี เออเพราะไม่ได้ดูนานแล้วนะครับทำมาจากกูลที่ชื่อว่าโนโรนั่นเองนะครับนะปรากฏตัวครั้งแรกในภาคลีนะครับตอนที่59นะในมังหะเนาะส่วนในอนิเมะก็ในภาคลีเหมือนกันตอนที่16นั่นเองนะครับสกิลเอียนก่อนเลยปังนะครับโอ้โหตายเรียบนะครับเป็นการพุ่งไปปาดน้องฮนะสกิลนี้นะฮะสกิลอาร์ครับผมสกิลอาร สกิลอาร์มันทำไรวะโอ้กูโดนโดนบ้าอะไรวะเนี่ยอ้สกิลอาร์เหมือนจะปล่อยเอ่อคาคุเนะหรือคาคุจาออกไปนะครับทำลายคู่ต่อสู้นะฮะส่วนสกิลเอฟาจะเป็นการปลานะครับปลานี่เลยโอ้โหนะปลาคาตานาออกไปนะครับแล้วก็มีคาคุเนะหรือคาคุจาออกมาด้วยนะครับโอเคสกิลอไอีกรอบนึงปาบนี่ฮะจับคู่ต่อสู้แล้วก็เวียงดาบไปไม่โดนใครเลยเอเปกจังไงฮะโอ้ยมาดีจับแล้วจับแล้ว ปวดไปโดนอ่ะไม่โดนนะฮะป่าแม่งไม่ค่อยจะแม่นเลยวะนะฮะมาตรงจริงปะวะเนี่ยฮะกูถามจริงนะฮะเดี๋ยวขอเล็งแบบเอเปกหน่อยดิปังนี่ฮะเออโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะเล็งดีๆโอเคนะครับสำหรับดาบนี้ก็มีแค่สเตตเดียวเท่านั้นนะฮะโอเคผ่านไปฮะสำหรับกินคุยมาตึกฟักเก๋ต่อไปฮะจะถือได้ว่าเป็นอาวุธที่เป็นลิมิเต็ดอันนลูกขมิผสมประสานกับไอซ่าหรือว่าอิซ่าสันนราคาอยู่ที่300เยนฮะไม่สามารถซื้อด้วยโลบักได้แต่ว่า ก่อนจะซื้อได้ทุกคนต้องเลเวล793ก่อนนะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับถ้าเป็นในโลกูลเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาวุธแยกเนาะแต่ว่าในเกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกเลยที่ทํามาประสมะสานกัน2อาวุธด้วยกันเลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่มันกรอ wow, ดเท่มันโก้มากเลยนะดูแล้วมันโก้จริงๆแตัดๆๆๆๆๆๆๆเลยนะผมจะตั้งชื่อมันว่านารุคมิแอนไอซ่าแล้วกันนะครับเป็น2อาวุธคู่ประสานนะไอซาเนี่ยนะครับ อาวุธสีดำนะครับจะเป็นสายโคโคาคุฮะเกาะเป็งประกายนั่นเองจะโดดเด่นในเรื่องการป้องกันเป็นสายป้องกันที่สูงที่สุดแล้วนะครับนลัลคามิจะเป็นอาวุธนะครับเป็นปืนนะครับแล้วก็เป็นดาบก็ได้ถ้าจะไม่ผิดนะเป็นสายยูคาคุฮะปีกเป่งประกายสายความเร็วแล้วก็จะกินพลังงานเยอะนะครับน่าจะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับที่ คิชโชอาริมาเนี่ยถือสอาวุธนี้พร้อมกันสู้ในข่าวเดียวกันเลยนะฮะโดยไอซาและก็นารุคามิเนี่ยออกมาครั้งแรกในมังงะตอนที่113นะครับส่วนในอนิเมะเนี่ยตอนที่23นั่นเองนะฮะโอเคแม่งโคตรเท่นะฮะเดี๋ยวมาดูการฟันดิฟันก็จะเป็นการใช้นะฮะนารุคามิฟัน2อทีครั้งละ2อทีนะครับแบบนี้นะครับแม่งมันหล่อเท่จริงๆวะ่ะสกิลเ e. อปั๊มนะฮะปาดน้องตายเรียบโอ้โหหล่อเท่หล่อเท่จริงสกิลอาปั๊ม สกิลเอฟทำอะไรอ่ะเขาจะแฮปโอ้เป็นการยิงนั่นเองฮะเอาเอานารุคามิยิงนะครับเปีย้ยวโอ้ตายโหงนะต่อไปสกิลเอฟครับผมสกิลเอฟเป็นการอุ้ยนี่เป็นการเรียกคาคุเนะหรือคาคุจาวออกมานะฮะ โคตรเท่เลยเป็นขึ้นด้วยฮะไกลแล้วก็โกงมากๆด้วยมีคนบอกนะฮะมันไกลแล้วมันโกงมากอุ้ยมันไกลอยู่แล้วเนี่ยต่อไปถ้ามีสเตจหนึ่งกดตัวคิวครับผมเปิดสเตจฮะก็จะเป็นการเปิดสเตจของ2พลังนี้นะครับนะเพราะว่าไอสองอาวุธนี้เนะี่ยมันมี2ส,สเตจด้วยกันนะครับซึ่งนะครับจะเป็นการยิงนะฮะแบบนี้มันหลอดเท่จังวะกดสกิลเอียนก่อนเลยฮะสกิลออุ้ยเป็นการยิงครับผมยิงปืนสามนัดออกไปแบบนี้สกิลอาร์าโอ้ยล็อกเป้าคุตอสู้นี่มันโกงเกินไปวะ อาวุธที่มันโกงมากเลยนะไม่ตายเป็นแถบๆเลยนี่มันจัดจ้านยติไอทีจริงๆเลยนะแล้วก็สกิลเอฟก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าน่าจะเฟี้ยวมากแล้วก็ไม่ม <tinc S 2> ีใครมาอีกเลยครับผมนะตายหูงหมดแล้วนะจะเอาหรอหรือจะเอาครับอมาดีก็มาดีฮะมันเหมือนรออยู่แล้วเออโอ้หล็อกเป้าโกงจิบหายอาวุธนี้ฮะแนะนําเลยใครอยากจะซื้อแนะนาให้ซื้อชิ้นนี้มัดโกงจะจกนี่ โอเคฮะนี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่เฟี้ยวฟ้าวมากนะครับแนะนําผมชอบมากเลยอาวุธชิ้นนี้นะับต่อไปฮะอาวุธชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะครับกับ SS S S s O W L ฮะรหรือว่าอาวุธนกฮูกนั่นเองนะครับดาบนกฮูกดานะบนี้ราคาอยู่ที่100ล้านเยนนะครับ ราคาถูกกว่านรุคามิแอนไอส่านะครับแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้ต้องใช้เลเวล1 2ึ4นะครับในการซื้อนะซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสายยูคาคุฮะปีกเป่งประกายเป็นสายที่ถนัดในเรื่องความเร็วนะครับแต่ว่าจะกินพลังงานสูงมากๆเป็นอาวุธสุดแกร่งนะครับที่สุดแล้วของ c c g นะฮะผู้ถือครองก็คือแน่นอนก็ผมคนเดิมคิชโชอาริมะนะครับปรากฏตัวครั้งแรกนะฮะในมังงะนะครับภาคลีนะตอนที่74ส่นะครับส่วนในอนิเมะภาคลีเหมือนกันตอนที่14นั่นเับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนนะนี่เลยนี่คือท่าฟันปกตินะครับปั๊มปั๊มปั๊มนะครับกดสกิลเอกันดีกว่าสกิลเอปุ้มนะฮะเป็นการพุ่งอีกแล้วนะฮะโอเคไอ้นี่ถอยแล้วฮะมันถอยแล้วเอ่ะไม่ได้ฆ่านะทุกคนสกิลเฮ้ยจะแฮปวิวิวิพุ่งอาตายนะฮะต่อไปสกิลอาร์ครับผมปังอุ้ยเป็นการพุ่งพุ่งไปทำอะไรอ่ะมันพุ่งไปทำอะไรวะมันพุ่งไปจับหรือเปล่าเอาอะไรอะไรนะฮะอะไรเอาลอยลอยสกิลเอฟครับผม สกิเอฟออเป็นสกิวเเป็นการล็อกเป้านั่นเองนะฮะรู้และนะครับเหมือนเป็นเสาออกมาเป็นการล็อกเป้าน,น,นะครับใช่หรือเปล่าอ่ะเข้ามาบวกเลยพี่แซมได้ครับผมก็ตะการหวดนะฮะได้เลยหรือจะเอาหรือจะเอาละหนูเฮ้แม่ตอนนี้ก็กลายเป็นพี่แซมไปแล้วนะครับมาดิโอหรือจะเอานะฮะกูลูกจีเอ็มเนะเฮ้ย จะสู <S 2> <S 2> <บ>้กับกูได้ไงกูรู้กี่เอ็มนะเฮ้ยว่าปีอะไรเงี้ยพวกมึงเนี่ยโอเคฮะนี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่โหดมากแต่แน่นอนว่าผมให้คะแนนของนารุคามิแอนด์ไอสามากกว่านะเพราะว่ามันโหดจัดจานยันไอทีมากๆเลยอาวุธนั่นนะโอเคฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการรีวิวนะฮะอาวุธของโอ้อีกแล้วนะครับ CCG นะฮะหมดแล้วนะครับนะใครชอบอาวุธชิ้นไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวของฝั่งกูนกันบ้างเนาะเออว่ามีอะไรโหหดๆบบบ้างนะครรััส คิบบูโดนี้ฝากเพียงเท่านี้เหมือนเดิมใครอยากซื้อไอดีนี้นะครับขายที่50ล้านรูบักติดต่อได้เลยไปละ